บริษัทนิสสันมอเตอร์จำกัดเปิดตัวนิสสันนาวาร่าที่มาพร้อมภายในดีไซน์ใหม่ สปอร์ตพรีเมียมสุดเท่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงเครื่องยนต์มาตรฐานไอเสียยูโร 5 ซึ่งยังคงเน้นในเรื่องของความทนทานและประโยชน์ใช้สอย รวมถึงความสะดวกสบายพร้อมนำผู้ขับขี่ลุยไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่สำหรับการแนะนำรถยนต์นิสสันครั้งนี้ได้ส่งเสริมแคมเปญสื่อสารยกระดับความตื่นเต้นในคอนเซปต์ทน พร้อม ลุย ด้วยการดึงเอาตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมนักสู้ดาวรุ่งเจ้าของแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเป็นตัวแทนช่วยสื่อสาร DNA ได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังได้สงกรานต์ The Voice มาทำเพลงประกอบโฆษณาเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับนิสสันและนิสสันนาวาร่าใหม่กับราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 595,000 บาทสำหรับรุ่น Single Cab บริษัท SAIC Motor CP จำกัดและบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทยเปิดตัวรถ All New MG3 Hybrid Plus ภายใต้คอนเซปต์อิสระ Plus Well มีให้เลือก 2 รุ่นได้แก่รุ่น D ราคาในช่วงแนะนำ 559,900 บาท และรุ่น X ราคาในช่วงแนะนำ 599,900 บาท เฉพาะ 1,000 คันแรกก่อนจะปรับราคาเพิ่มอีก 20,000 บาท ในรุ่นเริ่มต้นเป็น 579,900 บาท และในรุ่นท็อป 619,900 บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับได้รวบรวมเอาทุกระบบไฮบริดไว้ในคันเดียว หรือไม่ต้องบอกว่าเป็นการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า โดยมีการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 102 แรงม้า รองรับน้ำมันแบบ E20 ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึง 136 แรงม้า มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 1.83 กิโลวัตต์อาวจึงทำให้น้ำมัน 1 ถังเนี่ยสามารถวิ่งไปได้ไกลมากกว่า 800 กิโลเมตรครับมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยสานต่อเจตนารมณ์ขับเคลื่อนสังคมไทยสู่สังคมแห่งความยั่งยืนผ่านกิจกรรมมอบทุนสนับสนุนประจำปี 2567 มูลค่ากว่า 18.9 ล้านบาทแก่สถาบันการศึกษาและองค์กรสาธารณกุศลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับโอกาสและยกระดับคุณภาพชีวิตให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพโดยตลอดระยะเวลา 32 ปีนะครับมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยดำเนินกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการสนับสนุนด้านการศึกษาซึ่งมูลนิธิได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนไปแล้วมากกว่า 19,000 ทุนใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ XPeng ประเทศไทยจัดงานเปิดตัวแบรนด์ XPeng และรถยนต์ไฟฟ้า G6 พร้อมทยอยส่งมอบให้กับลูกค้าที่สั่งจองไว้ก่อนล่วงหน้ารวมถึงแสดงศักยภาพในการจำหน่ายและให้บริการหลังการขายผ่านเครือข่าย 12 โชว์รูม ศูนย์บริการครบวงจรสำหรับ XPeng G6 ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากนักเขียนนิยายไซไฟ ใช้มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังโครงสร้างประตูแบบ 3 ชั้น มีความกว้างเป็นพิเศษช่วยปกป้องแบตเตอรี่จากการชนด้านข้าง รองรับแรงกระแทกได้สูงถึง 80 ตัน มีจำหน่าย 2 รุ่นย่อย คือรุ่น Standard Range ขับได้ไกลสุด 505 กิโลเมตร และรุ่น Long Range วิ่งได้ระยะทางไกลสุด 625 กิโลเมตร ในราคาจำหน่าย 1,439,000 บาท และ 1,599,000 บาทครับฉางอันประเทศไทยฉลองความสำเร็จครบรอบ 1 ปี ด้วยเสียงตอบรับของชาวไทยเป็นอย่างดีในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยยอดขายกว่า 8,000 คัน และศูนย์บริการกว่า 30 แห่งทั่วประเทศ พร้อมเตรียมขยายต่อเนื่องอีก 60 แห่งภายในปีนี้ และจะครบ 100 แห่งในปีหน้า พร้อมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ Avatr และ Deepal E07 ในปีนี้อีกด้วย นอกจากนี้ยังได้พัฒนาคลังอะไหล่ขนาดกว่า 3,000 ตารางเมตร ที่สามารถเก็บอะไหล่ได้มากกว่า 2,000 ประเภท และชิ้นส่วนมากกว่า 40,000 ชิ้น ทำให้สามารถจัดส่งอะไหล่ครอบคลุมได้กว่า 95% ของประเทศภายใน 24 ชั่วโมง อีกทั้งยังเป็นการเปิดตัวศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ดิจิทัลใหม่ เพื่อยกระดับความสะดวกสบาย และคุณภาพของการบริการให้กับลูกค้าทั่วประเทศครับ